แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ 26 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 3 รอง 1 ครับผมตัวเน้น 30 กับ 15 นะครับ เด่น 3 รอง 1 เน้น 30 กับ 15 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนในการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมประจำวันที่ 26 ครับผม ประจำวันพุธที่ 26 มีนาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 3 ครับผม เด่น 3 รองเป็น 1 นะครับ เด่น 3 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัวนี้ได้ 530 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 715 ครับผม 530 กับ 715 นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา530ครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็715ครับผม3ตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น3ครับผมเด่น3ตัว530นะครับก็จะตัด2ตัวเด่นได้30ครับผม เด่น3รอง1ครับเด่นรองรวมกัน3 1ครับผม แล้วก็3 5ครับ รอง1นะครับผมรอง1รอง3ตัว715ครับผมก็จะตัด2ตัวรองได้15ครับผม15กับ17นะครับผม15กับ17ครับต่อไปเป็นตัวกันครับผมก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นนะครับผม50ครับ แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผม75ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ 26 มีนาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น3รอง1ครับผม เด่น3ตัว530รอง3ตัว715ครับผม เด่น3รอง1นะครับเด่น3ตัว530รอง3ตัว715ครับผม เด่น2ตัวนะครับผม30 31 35รอง2ตัว15 17ตัวกันเป็น50กับ75ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ30 31 35รอง2ตัว1 15กับ17ครับตัวกันเป็น50กับ75ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น3รอง1นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น3รอง1ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่30ครับผม30กับ15นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่30กับ15ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ